โอเคครับผมก็กลับสวัสดีด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GNI Channel นะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมจะเป็นคลิป สั้นๆนะครับผมสั้นจริงๆนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมไม่อยากมาอวดแค่นั้นแหละนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมเสียงดังนิดนึงนะครับผมอยู่ในที่ทำงานเนาะคลิปนี้โอเคไปดูเลยดีกว่าไป
ครั้งเดียวนะ เฮ้ย เฮ้ย เฮีย เป็นไงเจอมือมานะ เจ๊เค เจ๊เค ได้แล้ว